ชื่ออะไรชื่ออะไรชิคตันครับออกมานี่ก่อนออกมานี่เอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหนเอวร์อยู่ไหนนี่ของใครนี่พีี่่นของใครเอวอยู่ไหนเพื่อนเพื่อนเราก็ไว้แบบนี้เราทำอะไรมาทำอะไรใครใครตรงไหนตรงมานี้ ดูงาเข้ามาดูเจยดูเไม่อายุสูง้รไม่แลพี่ผมไม่เคยไปหาเรื่องใครนะใครเบาใช่ครับพี่ผมสบายดูใครมึงเกเรเรอ เตียวมีดไปทำไมเนี่ยเอาไปโรงพักดีกว่าเอาไปโรงพักคู่เลยเอาไปโรงพักคู่เลยจะไปโรงพัาใครล่ะปัดกันไปหราไปโรงพักเลยเนี่ยเตียวมีดวางหน้าประตูแล้วเนี่ยปืนอยู่ไหนปืนไม่มีค่ะไหนปืนคงไหนเคยไปทำไรเคยไปไหนปืนมาแล้วมีมันมีปืนร้องเลยมีแล้วร้องไปเลย แล้วนี่มีดมึงเอาไว้ทำไมมีดของเพื่อนของา่อฝากไว้ก็เาตามเพื่อนมึงมาถ้าอย่งนั้นตามเพื่อนมาตามมาเร็วตามมาทำไม่ตามโดนอีกไปพวกมมีแพ่นเดี๋ยวเปิดเชอ้าวไปตามเพื่อนมึงมาเปิดเชิญนะพี่มาดูถ้าไม่ตามโดนอีกไปตามมาตายเถอะเปิดเชิญก็ตามโทรศัพท์นะไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วต้องร้องไม่ไม่ทำแล้วแต่มึงต้ตามเพื่อนมึงมาตามเพื่อนมาไม่ได้ทำอะไรใครเลยพี่ไปแล้ว ตามมาโทรตามมาไม่ต้องบอกอะไรมานะตามมาสวนไหนเอาอีกแล้วสวนตรงงุ้นไหน